นี้เนาะขออนุโมทนาซะก่อนเด้อแม่จันทาอุรารักษ์ ทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิด 18 พฤษภาคม 2568 อันนี้คือคล้ายวันเกิด ก็เลยทำบุญพิเศษนอกจากภัตตาหารแล้ว ทำบุญสร้างสมเด็จพระพุทธโคดมบรมบารมี มหาวิริยะสารทเขมสิริสันติสุข จำนวน 1,000 บาท ทำบุญบำรุงธาตุขันธ์หลวงตานี่ก็จำนวน 1,000 บาท ทำบุญบำรุงธาตุขันธ์พระครูสุนทรสุตานุกูลปู่ประกอบก็500 บาท รวมเป็น 2,500 บาท อุทิศให้พ่อใหญ่สิงห์แม่ใหญ่หนูผลบุตรภาพร้อมญาติญาติ ตลอดเจ้ากรรมนายเวรนอสรรพสัตว์ทั้งหลายนิพพานะปัจจโยโหตุ นอคล้ายวันเกิดนอหลวงพ่อพระครูนอ หลวงตาว่ามันจะได้นึกถึงพ่อ นึกถึงแม่ผู้ให้ชีวิตมา ตลอดทั้งปู่ย่าตายายเป็นต้น ควรทำเป็นอย่างยิ่งหลวงตาว่าเนาะ ขันบ่มีอหย่างอื่นๆเอาใจทำ <laughs> จังสินะเนาะวันนี้ ได้รับเมตตาจากพระครูโสภิตได้เนาะ โสภิตญาณโสภิตบ่
ญาณประยุทธ์ครับ โสภิตญาณประยุทธ์
ญาณประยุทธ์ครับผม
โอญาณประยุทธ์เนาะ โอ้เพิ่นเมตตาเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาส เมตตาเนาะพร้อมคณะสงฆ์นี่ เมตตาหลวงพ่อมนเทียนสันตมโน ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาตัวเนาะ ครับ เพราะฉะนั้นกัลยาณโยมทั้งหลาย เนาะสองคันรถเลยบ่แม่นธรรมดาปานใด โคราชเนาะ อำเภอหยังก่อ
อำเภอสูงเนินครับ สูงเนิน
สูงเนินครับผม
สูงเนินเนาะ หูเราไปหลายเติบเลย71อย่างขนาด <laughs> เนาะเพราะฉะนั้นเอามือลงสญาติโยมเนาะ หลวงตา <coughs> นี่ตั้งจิตตั้งใจไว้ ทางคณะสงฆ์จังหวัดอำนาจเจริญ ท่านก็ปรารภ แล้วก็ทางคณะสงฆ์อำเภอหัวตะพาน อยากจะสร้างตึกสงฆ์อาพาธ ไว้ที่โรงพยาบาลหัวตะพาน เมื่อพระเจ้าพระสงฆ์ไม่อยู่ดีสบายแม่ชีแม่พราหมณ์ตลอดญาติโยม ก็จะได้ ดูแล อันนี้ทางผอ.ท่านผอ.โรงพยาบาลท่านตั้งใจ และก็ท่านตั้งใจว่าผมจะไม่ย้ายไปที่ไหน ผมจะอยู่อำเภอหัวตะพานจนเกษียณ <laughs> รองผอ.ก็เหมือนกัน จะอยู่ดูแลครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ ตลอดทั้งแม่ชีแม่พราหมณ์ญาติโยมที่หัวตะพานนี้ตลอดไป แล้วคณะสงฆ์ก็บอกว่าอ้าว งานนี้ยกให้หลวงตาว่างั้นพระครู <laughs> กิจจาธร หลวงตากับบ่มีอีหยังหลายจังสินะ แต่ว่าเพิ่นว่าบ่เป็นหยังซอยกันหลายฝ่ายเพิ่นว่า หลวงตา เพราะว่าอยู่หัวตะพานเนี่ยครับ ชื่อครูบาอาจารย์เนี่ยหลวงปู่สิงห์พระธรรมจิติยานก็มีแล้วครับคนบ้าน บ่อชะเนงแสนสุขเนี่ยครับ แล้วก็ หลวงปู่ลีท่านก็มาสร้าง คนบ้านบ่อชะเนงครับ และนอกจากนั้นพระครูกิติโกศล ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญก็มีชื่ออยู่นี่แล้วครับ พระครูปริยัติวีรพรก็มี เป็นต้นครับ ยังเหลือหลวงตาว่างั้นแสดงว่าคณะสงฆ์ เพิ่นก็เลยว่าอยากให้มีชื่อหลวงตาจักหน่อยนะหลวงตาบ่อยากได้ชื่อดอกว่าซั่น <laughs> เนาะ ก็เลยตกลงและทุกฝ่ายก็เลยร่วมสร้างกันมาหมดไป10 ล้านหน่อยๆแล้วครับ2 ชั้นครับ เดี๋ยวนี้ก็ <coughs> ทางโน้นบ้างทางนี้บ้างโยมแม่อมรรัตน์ปทุมเจริญผลท่าน ถวาย10 ล้านครับมันก็เลยได้สร้างครับ นอกนั้นก็ทุกๆฝ่ายร่วมกัน เดี๋ยวนี้ก็มีอยู่ประมาณ7 ล้านยังไม่ต่อครับ มุงหลังคาเสร็จแล้วมันมี ผู้ที่ภาวนาไว้แต่ยังไม่พร้อมก็เลยรอสักนิดครับทางนั้นหลวงตาสั่งทำแล้วครับ <laughs> เนาะอันนี้ก็เลยเล่าให้หลวงพ่อท่านฟังด้วย เพราะว่าอยู่นี้หลวงตาก็ทำอยู่ครับ เพราะว่าบวชมามันก็ใช้เวลา49 พรรษาแล้วครับ เห็นบางสิ่งบางประการในบวรพุทธศาสนาของเรา <coughs> พระเจ้าพระสงฆ์ป่วย ก็จะไม่ค่อยจะมีผู้ใดดูแลเท่าใดนัก ก็ไม่ตำหนิใครนะครับ แต่ว่าพระเราไม่ได้เรียนแพทย์มามันก็เลยดูแลไม่ค่อยเป็น เพราะฉะนั้นหลวงตาก็เลยออกมาอยู่แล้วก็พิจารณาแล้วว่ามันจำเป็นจริงๆก็เลยทำเป็นสถานชีวาภิบาลไว้เฉพาะวัดบ้านเก่าบ่อ พอได้ดูแลทำคลินิกเอาไว้ <laughs> หลวงตาก็บ่เคยได้เฮี้ยนดอกมูนี้แต่ว่าหากคิด ญาติโยมถวายยามาจะเอาไปไว้ที่ไหน มันก็ละเกะละกะทั่วไปเลยครับบางทีก็หมดอายุก็ยังไม่รู้ครับ หลวงตาก็ทำคลินิกไว้ พอดีลูกหลานบ้านแสนสุขเนี่ยลูกแม่จันทาเมื่อกี้นี้ครับท่านเป็นพยาบาลอยู่ที่ หัวตะพานเนี่ยก็เลยมาดูแลครับ มันก็เลยได้ทำคลินิกทำอะไรไว้เวลาพระเจ้าพระสงฆ์ไม่สบาย แก่มาทำอย่างไร เจ็บป่วยมาทำอย่างไร ก็เลยทางมหาลัยราชภัฏก็เลยมีโครงการ คีลานุปถากครับ อย่างแรกก็หลวงพ่อดร.ยงยุทธ วัดอดิศรปทุมธานี ท่านมาอยู่จำพรรษาด้วยท่านก็เลยท่านสอนมหาลัย จุฬาลงกรณ์มหาราชวิทยาลัยครับ เมื่อท่านมาจำพรรษาท่านก็เห็นนู่นเห็นนี่ท่านก็เลยมีโครงการ บอกญาติพี่น้องอะไรต่างๆได้เงินมา100,000 กว่าบาท จะให้พระเจ้าพระสงฆ์เราในเรียนคีลานุปถากแรกๆเลยนะครับ ในที่สุดพอ ประสานไปทางมหาลัยราชภัฏก็บอกว่าเงินแสนนั้นเอาไว้เลยเพราะผมจะดูแลเองว่างั้น ก็เลยได้ทำกันมาครับเดี๋ยวนี้ก็กำลังไปเรียนอยู่ <laughs> ส่วนหนึ่ง15 รูปครับแม่ชี1 คนแต่ก่อนก็เรียนมา 2-3 รุ่นแล้วครับ ก็สบายขึ้นสักนิดเวลาพระเจ้าพระสงฆ์ไม่อยู่ดีสบายทีนี้ก็3 รูปครับดูแลอยู่ รูปหนึ่งหลวงปู่ไพบูลย์ก็97 98ครับ และนอกนั้นก็ อีก2 รูปครับก็ดูแลครับ หลวงตาในฐานะ <coughs> โอ้แม่นอย่างน้อ
เป็นเอามาถวาย
ฮะ
เป็นเอามา
เอามาใหม่บ่
ครับผม
เอาบ่เป็นหยัง สาธุสาธุ บ่ต้องเอาลงก็ได้พอสายัน เบิดแล้วบ่ ยังอยู่ เอาซอยกันซอยกันพ่อขาว <laughs> เจ้านาคไปใส่แล้วเจ้านาค เอา <coughs> อันนี้คือโครงการครับเพื่อจะได้ดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ก็เลยหลวงตาก็สบายใจครับ ดูแลจนวาระสุดท้ายของชีวิตครับ ครับ หลวงตาก็ตั้งกองทุนไว้ครับส่วนหนึ่ง หลวงตาตั้งไว้1 ล้านบาทแล้วก็คุณแม่ วันนามณิตยกุลก็500,000 บาทแล้วก็ญาติโยมครูบาอาจารย์ก็ร่วมกันครับ เอาไว้ที่คลินิกนั่นแหละครับ อันนี้ก็เลยเล่าให้ฟังสักนิด ครับ <coughs> หลวงตาเห็นมานี่พอป่วยมาไม่มีใครดูแล บางทีก็ต้องสึกครับ โยมพ่อโยมแม่อยากให้สึกเพราะว่าไม่มีใครดูแล พระบางทีก็ไม่อยากจะสึกจนน้ำตาไหลหลวงตาเห็นมา เมื่อมันเป็นอย่างนั้นก็เลยพิจารณาก็เลยทำขึ้นมาอันนี้พูดให้ฟังสั้นๆเนาะ ครับ <coughs> เอา ทีนี้ปรารภถึง <coughs> เนาะ ท่านพระครู โสภิตญาณประยุทธ์เนาะเจ้าคณะตำบลสูงเนินเจ้าวาดวัดญาณโสภิต วนารามพร้อมคณะสงฆ์และญาติโยมบาสกอุบาสิกานี่เนาะ อย่างมหาพงษ์พันธ์ได้ประกาศอนุโมทนาไปแล้ว ก็รวมต้นบุญบำรุง พระพุทธศาสนาวัดบ้านกระบอนเนาะเพื่อสร้างตึกสงฆ์อาพาธ รวม ทั้งหมดเนาะ 13,780 บาทอนุโมทนาสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ เนาะ และนอกจากนั้นแม่ใหญ่หนูกาดบารมีเนาะลูกๆมาไม่ได้ลูกหลานก็มาทุกอาทิตย์เนาะ พร้อมลูกหลานในทำบุญร่วมสมทบ เนาะถวายผ้าป่าสร้างศูนย์บริจาคโลหิต 300 บาทเนาะอนุโมทนาสาธุ ก็เป็น 14,080 บาทเด้อ อนุโมทนาอีกครั้งหนึ่งเนาะสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ วันนี้สั้นๆเนาะ หลวงตาในนามคณะสงฆ์ ก็ขออนุโมทนาสาธุแล้วก็ขอแจ้งให้ญาติโยมทั้งหลายบ้านเฮาได้ทราบนำเด้อ บ่อชะเนงโพนแพงแสนสุข ผู้ใดอยากได้ควาย ครับเพิ่นเอามาถวายหลวงตา4 ตัวครับ ควายกำลังงามครับ แต่พ่อใหญ่ท่านไม่สบายที่ท่านเลี้ยงมาตลอดเดี๋ยวนี้นอน พักรักษาตัวที่กรุงเทพมหานครท่านก็เลยเขียนมาว่าขอถวายควาย4 ตัวนี้ให้หลวงตาแล้วแต่หลวงตาจะพิจารณา ครับ โอ้หลวงตาก็บ่เคยได้ควายปานนี้จักเทื่อ4 ตัวพุ่นนะ แต่ว่าพ่อใหญ่เขียนไว้ว่า ห้ามอย่างเดียวก็คือเอาไปฆ่า ห้ามอย่างเดียว นอกนั้นตามเหตุอันสมควร เด้อเข้าใจตัวญาติโยมก็ดี คันผู้ใด สมควรสิเลี้ยงต่อจากพ่อใหญ่กับสิใส่ต่ออย่างต่างๆกะ ที่เบิ่มว่า แม่เหรียญพอใบว่าสันอยากได้อยู่หลวงตาพะนะ เด้อ ยังเหลือ3 ตัว คันผู้ใดสิเลี้ยง จังสิที่เอาไปไว้ทำประโยชน์เพราะว่าขี่ควาย เฮ็ด ใส่ผักใส่หน้าใส่เข่าดีเบิดขี่ควายแม่ บ่คือขี่คน ขี่คนนี่ต้องจ้างเขาเอาหนี บางอยู่วัดนี่เธอละเท่าใดพันครับ แต่ขี้ควายนี่ซื้อกัน เงิดบ่ จังสินะมันได้ประโยชน์เขาเลี้ยงมันก็เป็นบุญจังสินะพ่อใหญ่เลี้ยงมารักเหมือนลูก ฮักอีหลีแพงอีหลีพ่อใหญ่นะ จังว่าเราเขียนไว้ บ่ให้เอาไปฆ่า เท่าหันเอง จังสินะ คันเลี้ยงไปเลี้ยงมาคันมีลูกมีเต้าได้แล้วก็อยากมอบให้ลูกให้หลานก็ได้อีหยังต่างๆก็บ่ผิดหยัง จังสินะเด้อจังบอกหลวงตาเด้อ จะโทษไปหาผู้ซอยดนอยู่ อันนี้จะแจ้งให้ทราบว่าจะแนงพ้นแพง ช่างพ้นแพงนั้นอาจารย์บาทพเลี้ยงครับควาย เกือบ20ตัว วัวอีก30หรือ40หรือ50นี่แหละ บางครั้งบางคราวนะครับ เห็ดหน้าพร้อมได้ครับเว้ย เห็ดหน้าพร้อมแล้วเราก็ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วก็ญาติโยมจำเป็นก็แจกครับ เขาก็พูน เอาไปร่วมบุญเพิ่นทั้งอุดรพวกครับจังจีนะ จังที่เป็นต้นเด้อจะขอแจ้งให้ทราบซะ เพื่อบ่แม่นอันอื่นดอกลูกหลานพอยากรู้จัก แม่ยายพิษก็ดีเนาะแม่ยายเตียนเนาะ แม่เตียนบ่เลี้ยงบ่ บ่ จังซี่นะ เด้อคันบอกครบแล้วหลวงตาสิให้เพิ่นเอามาไว้วัดปรับแล้วก็บัดนี้ก็จับฉลากใครจะได้ตัวไหนเราจะเขียนเบอร์ไว้เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4ตัวผู้1ตัว ตัวเมียอีก3ตัว จังสินะ เพิ่นหักคือลูกคือเต่านี่เฮาก็ไปเลี้ยงต่อเพิ่นจังสินะเด้ออันนี้จึงแจ้งให้ทราบส่วนไป ปฏิบัติธรรมที่วัดตะเคียนทอง เด้อแจ้งให้อาจารย์สมุทัยครูบาอาจารย์ได้ทราบญาติโยม ว่าสิเอารถนั่นรถนี่ว่าไปว่ามาหลวงตาเลยว่าโอ้ เราทำอันอื่นเรายังทำได้ นี่บางสั่งวัดสั่งว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่โซลาร์เซลล์ก็ 539,500 บาท โซลาร์เซลล์ก็ดีจังสีนะ เฮา ร่วมกันสั่งตึกสูงว่าผ่ายกันยังสั่งหลวงตาเราขึ้นวับขึ้นมา เลยโทรปรับไปหาแม่ดอกไม้เพิ่นเลยหลับ โยมพอออกเจ้าของรถ พวกผมวันที่20คือเก่าบอกครับเพิ่นยังจื้อไว้อยู่ เพราะฉะนั้นเอารถบัสไปเดินน้อยหลายกระสร้างไปปฏิบัติธรรมหลวงตาว่า ควรสนับสนุนส่งเสริมหลวงตาว่า จันทบุรี เด้อไปว่า 33,000หลวงตาว่า 30,000ได้บ่ได้อยู่ครับแต่ใส่พัดลมพัดลมเก่าว่าซั่น แต่รถหกล้อยังที่ไปอยู่หลวงตาว่า ใส่พัดลมมันก็ดีพอแห้งนี่แหละหลวงตาว่าเด้อภายในครูบาอาจารย์รูปใดสิไปก็ คันบ่ติดขัดเอียงต่างๆก็บ่ได้เรียนหนังสือ เอียงต่างๆกลับไปได้ อาจารย์สมุทัย แจ้งให้ทราบกะ แม่ซี่แน่แม่อย่างแน่พอเพิ่นไปก่อนแล้วหกก็สิรับมา หลวงตาเลยแจ้งไปนครพนมก็มีผู้ไปก็มาส่งนี่ก็ได้เด้อว่าท่าน ทั้งจันน้อยบ้านไผ่ใหญ่ก็คือกัน หลวงตาว่าคันมีผู้ไปก็มาขึ้นรถนำกันก็ได้บ่เต็มดอกท่านหลวงตาว่า ไปแบบสะเวินสะเวินจังหน่อยเนี่ยหลวงตาว่าเด้อ แม่ชีจะคนบ่ล่ะ 12 บ่ คือ 15 เทิงแม่ออกแม่หยัง ครูบาอาจารย์ก็ 10 ปลายคือกัน จังซี่นะทางเฮานั่น เพราะฉะนั้นก็แจ้งให้ทราบ เอารถทัวร์ไปเด้อ วันที่ 30 ครับ เวลาเท่าใดจะค่อยคุยกันอีกทีหนึ่ง วันที่ 30 กลับ ปฏิบัติธรรมอยู่ 9 มื้อ มื้อที่ 10 ก็กลับ จังซี่นะ เด้อ อันนี้จะขอแจ้งให้ทราบ <coughs> เอา <coughs> วกเข้ามาธรรมะสั้นสั้นสักนิดเนาะ อาจารย์พระครูเนาะ หลวงตานี่ ถ้าใครบวชก็ตาม หลวงตานี่บ่อยากให้สึก ขี้ร้ายส่ำใดหลวงตาก็แพง แต่ว่าต้องปาราชิกสึกสะท้านโลดทีเดียว คันบ่แม่นปาราชิก หลวงตาว่าอย่าฟ้าวสึก อดเอาซะก่อน <laughs> อีหยังต่างๆ หลวงตาแพงอีหลี แพงพระ ครับ เพราะว่าบวชนี่มันเป็นเรื่องสำคัญ ปะวชะ ปะบทหน้าแปลว่าทั่ว วชะท่าในการงดเว้น บวชก็คือการงดเว้นจากบาปทั้งหลายทั้งปวงนั่นเอง จังซี่นะ <coughs> จะว่าหลวงตาเฮ็ดตึกสงฆ์อาพาธก็เพื่อตัวนี้แหละครับ